สวัสดีครับพบกับเรา Coupleza นะครับผมดาร์คิดครับ
มินเซนค่ะ
ครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Mu Online กันนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิว เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ย กังขาอยู่นะครับว่า Knight เนี่ย ควรอัพ INT เท่าไหร่ แล้วก็ INT เนี่ยหรือว่า Energy เนี่ยมีผลอะไรกับ Knight มากแค่ไหนนะครับ
อืม
วันนี้เนี่ยเราจะมาลอง test กันให้ดูนะครับว่าการอัพ Energy ของ Knight เนี่ยมันเพิ่มอะไร แต่ผมจะพูดภาพรวมก่อนนะว่าภาพรวมของ Knight เนี่ยภาพ Energy เขาจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ Energy เนี่ยเมื่อเขาอัพนะครับเขาก็จะได้นี่ Max Mana นะครับ
อืม
ก็คือ mana สูงสุดนะ ซึ่งมันได้น้อยนะครับเรามาดูหน่วยของเขาเลยนะครับ ว่าน้อยที่ผมว่าเนี่ยเขาได้เท่าไหร่นะครับ ก็ได้บวก1ทุกการเพิ่ม1 Energy
อ่า
แล้วก็เมื่อ level up เนี่ยเขาจะได้ 0.5 ก็คือว่า2เลเวลถึงจะได้ mana เพิ่มขึ้นมา1นะครับ
อ่า
แต่ว่าเราจะได้ mana 1ต่อการอัพ1 Energy นะครับ
อืม
อย่างที่2นะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ ค่า AG
AG
นะครับ ซึ่ง AG เนี่ยบวกเพิ่ม Energy 1เนี่ยก็จะได้ AG 1เลย ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควร
อ่า ใช่
ถ้าเป็นอาชีพอื่นจะไม่ได้อย่างนี้นะครับ แต่เป็น Knight เนี่ย คือค่า AG เนี่ยส่วนใหญ่มัน จะได้เยอะก็ต่อเมื่อมันไม่ใช่เป็นสายโดยตรงเนี่ย คือเกมนี้ออกแบบมาอย่างนี้สมมุติว่าเล่น Wizard เนี่ย Wizard เขาอัพ Energy อยู่แล้วเขาจะไม่ได้ AG โดยตรง คืออัพ ทุกอัพ1 Energy เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้1เลย เขาต้องไปอัพ Strength ไปอัพ AGI ไปอัพอะไรอย่างอื่นนะครับ เกมนี้มันออกแบบอย่างนี้เพื่อไม่ให้ Energy เพื่อไม่ให้ AG เนี่ยมีเยอะจนเกินไปนะครับผม
อืม
ดังนั้นเนี่ย Knight อัพ INT ได้ AG เต็มๆนะครับ ต่อมานะครับที่เขาจะได้นะครับก็คือค่านี่เลยผมเปิดให้ดูตรงนี้ดูง่ายๆนะครับ นี่เลย Skill Attack Power นะครับ อันนี้เนี่ย
มันคืออะไร
ก็คือเพิ่มโบนัสของการโจมตี skill ของ Knight
อืม
นะครับ อันนี้เนี่ยจะได้ ทุก 1% ก็คือ up Energy 10 จะได้ 1% ไม่งงเนาะอันนี้
อ่า
นี่คือ สามส่วนหลักๆที่ Knight จะได้เมื่อ up Energy นะครับ Knight ก็เลยควรที่จะ
อืม
up Energy ด้วยนะครับ อย่างแรก
ก็คือฟันธงว่าไนท์ควรอัพ Energy แหละ
แต่ก็ไม่ควรเยอะจนเกินไปนะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยถ้าใคร AG ไม่ทันมันก็จะมีพวก skill master พวกนี้นะครับที่เพิ่ม
ช่วย
AG นะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจว่า Energy มันทำให้ Knight ตีแรงมากแค่ไหนคำว่า skill Attack Power เนี่ยมันมีความหมายมากแค่ไหนนะครับ
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้ว skill Attack Power เนี่ยนอกจากเป็นโบนัสที่บวกตรงนี้นะ เรายังได้ skill Attack Power จากการที่เราเนี่ยได้skill Attack
Deal Attack Damage
Damage ต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้จากไหนวะ ดูก่อนดิ กูได้จากไหนวะเนี่ย ตึ๊ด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 ได้จากไหนวะ ไม่รู้นะครับ มันอาจจะบวกมากับพวก skill ของเราเองนะครับ หมายถึง skill master นะ โอเค เมื่อกี้เท่าไหร่ ดูอีกทีก่อน17นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเมื่อเราอัพ Energy 10 เนี่ย จาก 54 เนี่ยเป็น 64 มันจะเพิ่มมาเท่าไหร่ แต่ผมจะไป test ให้เพื่อนๆได้ดูกับ monster จริงๆก่อนนะ จะได้แบบแยกแยะความแตกต่างของ damage ได้
อืม
นะครับผม เดี๋ยวจะหาว่าเรามโน
เราจะไปที่ไหนกันคะ
นี่ไง มาแล้ว
Swamp of Peace
นะครับ แปลว่า บึงบรณะผมตั้งให้กันแล้วกัน บึงบรเพชร นี่นางแบบเรานะครับ ทดสอบกับตัวนี้เลยครับ
เซปีดอะไรวะ ซัปปี้ซัปปี้
ซัปปี้เทียเทียโอ้เรียกยากผมลองแทงไฟนะ เราจะนับแค่ damage ที่เป็นexcellent critical นะครับ ก็คือสีเขียวนะครับ เท่าไหร่วะ 4,062 4,062 นะ
4,000 4261
4261 4,261 นะฮะ โอเค นะ แต่เราจะมาอัพ Energy กันแล้วนะครับ นี่ผมอัพ Skill Master นะ อันนี้เนี่ย ถ้าผมอัพขั้น 2 จะเพิ่มมาอีก 10 นะครับ สังเกตนะ ผมเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง54 จะเป็น 64 นะครับ
ลุยเลย
ไปบาบ64 นะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มมาเป็น 206 เมื่อกี้ 206 อยู่แล้วป่าวะ
อ่า
ไม่ได้สังเกต <laughs> ช่างมันลืมดู
205
เหรอ เมื่อกี้ 205 ใช่ไหม
หรือเปล่า
ไม่มั่นใจนะครับ แต่skill attack damage ของผมเนี่ยยังเป็น 17 อยู่นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันมาจากอะไรวะ เดี๋ยวนะ <laughs> ดูในส่องกันดิดาบเราก็ไม่ได้ตีนี่หว่าอ๋อ มาจากอันนี้ ตุ้มหู ต่างหูนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่
17
4,261 ใช่ไหม
อ่า
เราจะมาแทงดูนะครับ ว่าเพิ่มเท่านั้นไหมแทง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  4,800 2 4 4282โอ้
4282 อะไรวะนอนน้อย
มันดึกแล้วนอนน้อยนอนน้อย เห็นไหมแปลว่ามันเพิ่มนะครับ แล้วเมื่อกี้ AG ก็ลืมจดไว้นะครับ ตอนนี้643นะครับ ลืมจดอีกแล้วนะฮะ
อ๋ออย่าจำค่ะสมองเบลอร์
แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากอดูได้ เพื่อนๆก็กอดูแล้วกัน
เออ
ว่ามันเพิ่มอย่างที่ผมบอกไหมว่า1หน่วยมันเพิ่มมา10ไหมนะครับแต่แน่ๆมันแรงขึ้นเห็นไหมเพื่อนๆมันแรงขึ้นนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยไนท์ก็ควรที่จะอัพ energy นะครับ เพราะว่า มันมี 3 ส่วนเลยก็คือแทงแรงขึ้น เพิ่ม Max AG เพิ่ม Max Mana
แต่ไม่ใช่เป็นหลักนะ
ไม่ใช่แบบอัพเป็นแบบ1,000อะไรอย่างนี้ ผมว่าเบาๆหน่อยก็สัก100 100 150 200ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องมาอัพสายหลักก็คือ
อ่า
Strength AGI
อ่า
นะครับ แล้วก็
เราต้องยึดมั่นในสายของเราไว้นะ
ส่วนเลือดเนี่ยณปัจจุบันไม่ค่อยมีใครอัพ แต่แล้วแต่เพื่อนๆนะผมบอกก่อนว่าผมไปดูเซิร์ฟ global มาเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยอัพกันนะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็ผมเนี่ยยังจะต้องอัพ skill
Energy
Energy นะครับ อีกผมว่าผมจะประมาณสัก10เลเวลนะครับ เพราะว่าให้มัน มี AG ที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็แทงแรงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ
อืม
ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะ skill Attack Damage เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่จะเพิ่ม skill Attack Power ของเรานะครับ ที่เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไงก็หาออฟนี้มาใส่นะ ใครที่มีอาวุธนะครับ ที่บวก9ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถที่จะตีออฟเหลืองเป็นออฟ skill Attack ได้นะครับ
ใช
ดั
่
งนั้นก็อย่าลืมมาทำอาวุธบวก9กันนะครับ บวก 9ขึ้นไปมามีออฟนี้
อืม ส่วนเรื่องตีออฟเหลืองเราก็ทำคลิปไปแล้วเนาะ
ก็ย้อนดูได้นะครับผมก็วิดีโอนี้ประมาณนี้ครับ ก็คงจะหายข้อข้องใจนะว่า อัพ Energy เนี่ยไนท์มีประโยชน์แค่ไหนนะครับ แล้วควรอัพไหมนะครับ
อืม
อันนี้เรื่องปริมาณอยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆเลย
ใช่แต่ว่าก็ไม่ควรมากเกินนะมันจะเสียดาย
ผมว่า สักไม่เกิน300อ่ะดี
อืม
ถ้าเกิน300ผมว่าเยอะไปนะครับ
อ่า แล้วเพื่อนๆอัพอะไรบ้างนะคะก็มาแชร์กันนะ
แต่ยังไง แชร์กันได้นะครับผมก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ